สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดินตามทางธรรมครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ แปด กันแล้วนะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาสัมผัสกับหัวข้อที่อาจจะฟังดูหนักหน่วงสักหน่อย แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคนอย่างแน่นอน นั่นก็คือเรื่องของความเศร้าครับ ทุกชีวิตล้วนมีเรื่องราว มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ และแน่นอนว่าก็ต้องมีน้ำตา ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าจากความผิดหวัง ความสูญเสีย ความเหงา หรือแม้แต่ความเศร้าที่ไม่มีเหตุผลแน่ชัด บางทีมันก็เข้ามาทักทายเราแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยด้วยซ้ำ แต่บ่อยครั้งเรากลับเลือกที่จะผลักไสความรู้สึกนี้ออกไป พยายามที่จะไม่คิดถึงมัน พยายามที่จะวิ่งหนีความเศร้าให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราอาจจะคิดว่าถ้าเราไม่รู้สึกเศร้า เราก็จะมีความสุข แต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองนึกภาพตามผมนะครับ ลองจินตนาการว่าความเศร้าเป็นเหมือนกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญคนหนึ่ง ที่มาเคาะประตูบ้านของเรา เราเปิดประตูออกไป เห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น สีหน้าหม่นหมอง แต่แทนที่เราจะเชิญเขาเข้ามาในบ้าน เพื่อพูดคุยทำความรู้จักกัน เรากลับเลือกที่จะปิดประตูใส่หน้าเขาอย่างรุนแรง พยายามจะล็อกกลอนให้แน่นหนาที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่แขกคนนั้นก็ยังคงยืนอยู่หน้าประตูบ้านเรา อาจจะไม่ได้เคาะแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ไปไหน สุดท้ายแล้ว พลังงานที่เราใช้ในการปิดประตู ต่อต้าน และวิ่งหนีนั้น มันไม่ได้ทำให้แขกคนนั้นหายไปเลย แต่มันกลับทำให้เราเหนื่อยล้า และบางทีก็เจ็บปวดกว่าเดิมเสียอีก นี่แหละครับ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังทำกับความเศร้า หลายคนอาจจะคิดว่าการต่อสู้กับมันคือหนทางที่ดีที่สุด แต่ในทางธรรมแล้ว เราไม่ได้ถูกสอนให้ต่อสู้กับมันครับ แต่เราถูกสอนให้ยอมรับและโอบกอดมันต่างหาก ความเศร้าไม่ใช่ศัตรูของเรา มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นสัญญาณที่จิตใจส่งมาบอกเราว่า มีอะไรบางอย่างที่ต้องการการดูแล การเยียวยา และการทำความเข้าใจ เหมือนกับร่างกายเราที่ส่งสัญญาณความเจ็บปวดเมื่อมีแผล ความเศร้าก็คือแผลของจิตใจเรานั่นเอง
แต่คำถามคือ แล้วเราจะโอบกอดความเศร้าได้อย่างไร ในเมื่อมันรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน มันจะดีขึ้นจริงเหรอ ถ้าเรายิ่งเข้าไปใกล้ความรู้สึกนั้น ในหลักการของพุทธศาสนา เรามีแนวทางที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ครับ นั่นคือเรื่องของสติ และภาวนา การภาวนาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการนั่งหลับตาอย่างเดียว แต่คือการนำสติเข้ามาใช้ในทุกอิริยาบถของชีวิต โดยเฉพาะในยามที่เรากำลังเผชิญกับอารมณ์ที่รุนแรงอย่างความเศร้า ผมอยากเล่าเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งให้ฟังครับ เธอชื่อนุ่น นุ่นเป็นคนทำงานเก่ง มีความมุ่งมั่นในชีวิต แต่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เธอต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่ นั่นคือการจากไปของคุณพ่อที่เธอรักมาก แรกๆนุ่นพยายามที่จะทำตัวให้เข้มแข็ง เธอทำงานหนักขึ้น เลิกงานก็ไปสังสรรค์กับเพื่อน เพื่อให้ตัวเองไม่มีเวลาอยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน เธอพูดกับเพื่อนๆว่า ฉันไม่เป็นไร และฉันโอเค แต่ในความจริงแล้ว น้ำตาของเธอมันไหลอยู่ข้างใน วันหนึ่ง ขณะที่เธอนั่งอยู่คนเดียวในห้อง เธอรู้สึกเหมือนกับว่า โลกทั้งใบมันเงียบสงัด มีแต่ความรู้สึกว่างเปล่า มันเป็นความเจ็บปวดที่เธอไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไป น้ำตาที่เธอพยายามกลั้นไว้มาตลอดก็ไหลออกมาอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้ เธอทรุดตัวลงกับพื้น และปล่อยให้ตัวเองได้ร้องไห้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องมีใครเห็น ในตอนนั้นเองที่เธอได้ยินเสียงตัวเองในความคิดว่า นี่แหละ คือความเศร้า เป็นครั้งแรกที่เธอรับรู้ความรู้สึกนั้นอย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้หนี ไม่ได้ผลักไส แต่แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่จริง เธอปล่อยให้ความรู้สึกนั้นไหลผ่านตัวเธอเหมือนสายน้ำที่เชี่ยกราก เธอไม่ได้ต่อต้าน แต่มองดูมันจากข้างในอย่างสงบ หลังจากที่ร้องไห้จนเหนื่อยและผล็อยหลับไป ตื่นเช้าขึ้นมา ความเศร้าไม่ได้หายไปไหน แต่มันเบาบางลง มันเปลี่ยนจากคลื่นสึนามิที่ถาโถม กลายเป็นคลื่นเล็กๆ ที่ซัดเข้าฝั่งเบาๆ นุ่นรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่กลับคืนมา เธอรู้สึกว่าตัวเองได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างที่ถูกขังไว้ในใจมานาน นี่คือตัวอย่างของการที่เราให้พื้นที่กับความเศร้า การที่เราไม่ปฏิเสธมัน แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และในตอนต่อไป ผมจะมาเจาะลึกถึงวิธีการที่เราจะใช้การภาวนาเข้ามาเป็นเครื่องมือในการเยียวยาจิตใจของเราได้อย่างไร เราจะมาเรียนรู้วิธีการกอดความเศร้าอย่างแท้จริง และเปลี่ยนมันเป็นพลังงานบวกในชีวิตของเรากันครับ
ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงวิธีการที่นุ่นนำมาใช้เพื่อเยียวยาจิตใจ และเราจะมาดูกันว่า หลักการทางพุทธศาสนาเข้ามาช่วยได้อย่างไรบ้าง ผมอยากให้ท่านผู้ฟังลองนึกถึงคำสอนที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งในพระพุทธศาสนา นั่นก็คือเรื่องของอริยสัจสี่ครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ทุกข์ คือความจริงที่ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ สมุทัย คือสาเหตุของความทุกข์ นิโรธ คือการดับทุกข์ มรรค คือหนทางแห่งการดับทุกข์ ในความเศร้าที่เรากำลังเผชิญอยู่ ความเศร้าเองก็คือทุกข์นั่นแหละครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ เราต้องค้นหาสมุทัย หรือสาเหตุที่แท้จริงของความเศร้า หลายคนอาจจะคิดว่าสาเหตุของความเศร้าคือการสูญเสีย การจากลา หรือความผิดหวัง แต่นั่นเป็นเพียงตัวกระตุ้นครับ สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เราจมอยู่กับความเศร้าคือ ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความยึดมั่นในตัวตนของคนที่จากไป ความยึดมั่นในความสุขที่เคยมี หรือความยึดมั่นในอดีตที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า สิ่งที่รักที่พอใจทั้งหลาย การจากกันกับสิ่งเหล่านั้นเป็นทุกข์ นี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ให้เราจมอยู่กับความทุกข์นั้น พระองค์ทรงชี้ทางแห่งการปล่อยวางและการพิจารณาความจริง
ย้อนกลับมาที่เรื่องของนุ่น หลังจากที่เธอได้ร้องไห้จนเหนื่อยและได้สติ เธอก็ได้ลองนำหลักการที่เคยเรียนรู้มาใช้ นั่นคือการใช้สติ เข้ามาสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจ เธอไม่ได้ต่อต้าน แต่แค่เฝ้ามองอารมณ์ความเศร้าที่เหมือนกับเมฆฝนที่ลอยเข้ามาในท้องฟ้า เธอไม่ได้พยายามจะไล่มันไป แต่แค่เฝ้าดูมันเคลื่อนผ่านไปช้าๆ ในขั้นตอนแรกนี้ นุ่นใช้วิธีที่เรียกว่า การภาวนาเมตตา เริ่มต้นจากการแผ่เมตตาให้กับตัวเอง เธอพูดในใจอย่างแผ่วเบาว่า ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันพ้นจากความทุกข์ ขอให้ฉันพ้นจากความเศร้า เป็นการให้ความรักและยอมรับตัวเองในขณะที่กำลังอ่อนแอ และจากนั้น เธอก็ค่อยๆแผ่เมตตาไปยังคุณพ่อที่จากไป และแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่คือการเปลี่ยนโฟกัสจากความเจ็บปวดภายในตัวเอง ไปสู่การส่งความรักและความปรารถนาดีออกไปสู่ภายนอก ในพระพุทธประวัติมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และสามารถนำมาเปรียบเทียบได้ เรื่องของพระเจ้าอาชาติศัตรู ผู้ที่ได้ทำบาปกรรมอันหนักหน่วงที่สุดในชีวิต นั่นคือการปลงพระชนพระราชบิดาของตนเอง หลังจากนั้น พระองค์ก็ต้องจมอยู่กับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ด้วยความหวาดระแวงและสำนึกผิด จนไม่สามารถนอนหลับได้ ความทุกข์นั้นหนักหน่วงเกินกว่าที่จะแบกรับ แต่ในที่สุด พระองค์ก็ได้รับคำแนะนำให้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ พระเจ้าอาชาติศัตรูก็เกิดความสลดใจ และได้สำนึกผิดอย่างจริงจัง แม้ว่าพระองค์จะต้องชดใช้กรรมที่ได้กระทำไป แต่การได้เข้าถึงพระธรรมคำสอน ก็ทำให้จิตใจของพระองค์ได้คลายจากความทุกข์นั้นลงอย่างน่าอัศจรรย์ นี่แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ความทุกข์ที่หนักหน่วงที่สุด ก็ยังสามารถบรรเทาได้ ด้วยการหันหน้าเข้าหาธรรมะ นุ่นเองก็เช่นกันครับ เมื่อเธอนำหลักการของสติและการภาวนามาใช้ เธอก็ได้ค้นพบความสงบในใจ เธอยังคงคิดถึงคุณพ่ออยู่ แต่ความรู้สึกนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความเศร้าอีกต่อไป มันถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆ ที่เคยมีร่วมกัน ความทรงจำดีๆเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งที่ทำให้เธอเจ็บปวด แต่กลายเป็นสิ่งล้ำค่าที่คอยเตือนใจเธอว่า ความรักที่เคยได้รับนั้นงดงามเพียงใด นี่คือสิ่งที่การภาวนาสามารถทำได้ครับ มันไม่ได้ทำให้ความเศร้าหายไปในชั่วข้ามคืน แต่ทำให้เราเรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับมันอย่างสงบและมีสติ เราค่อยๆคคลายปมที่ผูกเราไว้กับความเศร้าทีละน้อยๆ เหมือนกับการแก้มัดเชือกที่พันกันยุ่งเหยิง เราไม่ได้ใช้แรงดึงกระชาก แต่เราค่อยๆคคลายออกอย่างเบามือ และด้วยความอดทน
เข้าสู่ช่วงที่สำคัญที่สุดของรายการ นั่นคือ ภาคปฏิบัติครับ เพราะการรับรู้และเข้าใจในหลักการอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ เราต้องนำมาลงมือทำจริง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตของเรา ก่อนที่เราจะไปถึงภาคปฏิบัติ ผมอยากให้ทุกท่านได้ฟังเรื่องราวในพระพุทธศาสนาอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของพระภิกษุณีรูปหนึ่งนามว่า พระปตาจาราเถรี เรื่องราวของท่านเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่า ความเศร้าและความทุกข์สามารถเอาชนะได้ด้วยธรรมะอย่างแท้จริง พระปตาจาราเถรี ต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เธอต้องสูญเสียสามี บุตรทั้งสอง และพ่อแม่ไปในเวลาใกล้เคียงกัน ความทุกข์นั้นรุนแรงจนทำให้เธอเสียสติ เดินเปลือยกายไปตามท้องถนนด้วยความบ้าคลั่ง ในความเศร้าที่ถาโถมเข้ามา เธอไม่เหลืออะไรเลยนอกจากความว่างเปล่าและความเจ็บปวด แต่ในที่สุด เธอก็ได้พบกับพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ทรงเห็นเธอในสภาพเช่นนั้นก็ทรงกล่าวว่า ปตาจาราเอ่ย จงกลับมามีสติเถิด คำพูดเพียงไม่กี่คำนี้ ก็ทำให้จิตใจของเธอสงบลงได้ชั่วขณะ และเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ ที่ทรงชี้ให้เห็นถึงความจริงของสังขาร ความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต เธอจึงสามารถบรรลุธรรมได้ และหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงในที่สุด จากเรื่องของพระปตาจาราเถรี เราจะเห็นว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการกลับมามีสติ ซึ่งเป็นก้าวแรกของการเยียวยาจิตใจอย่างแท้จริง แล้วเราจะทำอย่างไรในชีวิตประจำวันของเรา ให้เหมือนกับที่พระพุทธองค์ทรงบอกพระปตาจาราเถรี ผมขอแบ่งการฝึกปฏิบัติออกเป็นสามขั้นตอนง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้ครับ หนึ่ง ยอมรับและตั้งชื่อความรู้สึก เมื่อใดก็ตามที่ความเศร้าเข้ามาทักทายคุณ อย่าเพิ่งผลักไสมันไปครับ แต่ให้คุณหยุดอยู่กับตัวเองสักครู่ ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วตั้งชื่อความรู้สึกนั้นออกมาอย่างตรงไปตรงมา เช่น ความรู้สึกนี้คือความเศร้า นี่คือความเหงา หรือนี่คือความผิดหวัง การตั้งชื่อความรู้สึกนี้เป็นการทำให้เรามีสติและรู้เท่าทันมัน เหมือนกับที่เราบอกกับตัวเองว่า โอเค แขกคนนี้คือความเศร้า เป็นการบอกกับตัวเองว่า เรารู้แล้วว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นกับจิตใจของเรา การกระทำนี้ช่วยให้ความรู้สึกนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่เราหวาดกลัวอีกต่อไป
สอง สังเกตและอยู่กับความรู้สึก หลังจากที่เรารับรู้แล้วว่า ความเศร้าได้เข้ามาในใจ ให้เราใช้สติเฝ้าสังเกตความรู้สึกนั้นอย่างสงบ และเป็นกลาง ลองสังเกตว่า ความเศร้ามันมีลักษณะอย่างไร มันทำให้คุณรู้สึกหนักอึ้งในอกไหม หรือมันทำให้คุณรู้สึกอยากร้องไห้ ให้เราสังเกตความรู้สึกเหล่านั้น เหมือนกับที่เรากำลังดูเมฆที่ลอยอยู่ในท้องฟ้า เราไม่ได้เข้าไปเป็นเมฆก้อนนั้น แต่เราเป็นเพียงผู้เฝ้ามองที่กำลังดูมันเคลื่อนผ่านไป การทำเช่นนี้สอดคล้องกับหลักการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกที่ว่า พิจารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับอารมณ์ได้เช่นกัน นั่นคือการที่เราพิจารณาเห็นอารมณ์ในอารมณ์ หรือเวทนานุปัสสนา อย่างมีสติ ไม่ปรุงแต่ง และไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดี สาม โอบกอด และแผ่เมตตา เมื่อเราสามารถอยู่กับความรู้สึกนั้นได้แล้ว ลองทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะสวนทางกับความรู้สึก นั่นคือการโอบกอดความเศร้า ลองใช้จินตนาการของคุณ โอบกอดความเศร้านั้น เหมือนกับว่าคุณกำลังโอบกอดเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้อยู่ในตัวคุณ และให้คุณแผ่เมตตาให้กับตัวเอง พูดในใจอย่างแผ่วเบาว่า ขอให้ฉันเป็นสุข ขอให้ฉันพ้นจากความทุกข์ การแผ่เมตตาไม่ได้มีไว้เพื่อผู้อื่นเท่านั้น แต่สำคัญที่สุดคือต้องเริ่มจากตัวเองก่อน เมื่อเราสามารถให้ความรักและยอมรับตัวเองได้อย่างไม่มีเงื่อนไข เราก็จะสามารถปล่อยวางจากความเศร้าได้ง่ายขึ้น และเราจะพบว่า ความเศร้านั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องต่อสู้ แต่มันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่ต้องการการดูแลและเข้าใจ
เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของหัวข้อกอดความเศร้า ภาวนาเพื่อเยียวยาจิตใจกันแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเราได้ทำความรู้จักกับความเศร้าในฐานะส่วนหนึ่งของชีวิต ได้เรียนรู้วิธีการใช้สติและการภาวนาเข้ามาเป็นเครื่องมือในการเยียวยาจิตใจ และได้ฝึกปฏิบัติจริงเพื่อที่จะอยู่กับความรู้สึกนั้นได้อย่างมีสติ ตอนนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาสัมผัสกับช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด นั่นคือช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้และการเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นพลังครับ ในพระพุทธประวัติมีเรื่องราวหนึ่งที่ผมอยากนำมาเล่าให้ท่านฟัง เรื่องของนิทานชาดกเรื่องหนึ่ง ที่สอนให้เราเห็นว่าความทุกข์สามารถกลายเป็นปัญญาได้อย่างไร ในเรื่องนั้นมีพระราชาที่เต็มไปด้วยความโลภและความทะเยอทะยาน พระองค์ทรงต้องการเป็นใหญ่ในทุกสิ่ง ทำให้ชีวิตของพระองค์เต็มไปด้วยความเครียดและความทุกข์ แต่ในที่สุด เมื่อพระองค์ได้พบกับนักปราชญ์ผู้ทรงธรรม พระองค์ก็ได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง และค้นพบความสุขที่แท้จริง จากการรู้จักพอ และจากการมองความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นบทเรียน นี่คือการเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นปัญญาครับ นุ่น ในเรื่องราวที่เราคุยกันก็เช่นกันครับ หลังจากที่เธอได้ฝึกปฏิบัติตามขั้นตอนที่เราได้กล่าวไป เธอก็ได้ค้นพบความเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ ความเศร้าที่เคยทำให้เธอจมดิ่ง ไม่ได้หายไปไหน แต่มันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนจากความเจ็บปวดที่บาดลึกในใจ กลายเป็นพลังงานที่นุ่มนวลและอ่อนโยน เธอเล่าให้ผมฟังว่า ในวันที่เธอสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ เธอยังคงคิดถึงคุณพ่ออยู่ แต่แทนที่จะรู้สึกเศร้าจนต้องร้องไห้เหมือนในอดีต ความรู้สึกนั้นกลับกลายเป็นความรู้สึกซาบซึ้ง และอยากจะทำความดีเพื่อคุณพ่อมากขึ้น เธอเริ่มหันมาดูแลตัวเอง ดูแลคนที่รัก และที่สำคัญคือ เธอได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น นี่แหละครับ คือสิ่งที่การภาวนาและการกอดความเศร้า สามารถนำมาซึ่งการตื่นรู้ได้ เราจะตระหนักได้ว่าทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน
ความเศร้าเองก็เป็นอนิจจัง มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ตลอดไป ความสุขก็เช่นกัน และเมื่อเราเข้าใจในความจริงนี้ เราก็จะสามารถปล่อยวางจากความเศร้าได้ง่ายขึ้น และไม่ยึดติดกับความสุขจนเกินไป คำถามก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นพลังได้อย่างไร เมื่อเราผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความทุกข์มาแล้ว เราจะได้เรียนรู้ถึงความเปราะบาง และความเข้มแข็งของจิตใจไปพร้อมกัน ความเศร้าทำให้เราเข้าใจว่า เราไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เราได้เห็นว่า เราสามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง หลังจากที่ล้มลง นี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พลังจากความเศร้าสามารถนำไปใช้ได้หลายอย่างครับ บางคนอาจจะเปลี่ยนมันเป็นแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังเผชิญกับความทุกข์แบบเดียวกัน บางคนอาจจะใช้มันเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น เพราะตระหนักแล้วว่า ชีวิตนี้ไม่แน่นอน และไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไป สุดท้ายนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถนำไปใช้ได้จริง จงยอมรับความเศร้า อย่าปฏิเสธมัน แต่ให้โอบกอดมันไว้เหมือนกับเพื่อนที่แวะเวียนมาหาคุณ จงใช้สติ เฝ้าดูความรู้สึกนั้นอย่างสงบและเป็นกลาง ไม่ต้องไปตัดสินว่า มันดีหรือไม่ดี จงแผ่เมตตา เริ่มจากตัวเองก่อน ให้ความรักและความเมตตา แก่จิตใจที่กำลังเจ็บปวด เพราะในที่สุดแล้ว ความเศร้าก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต และเมื่อเราสามารถก้าวผ่านมันไปได้ เราก็จะพบกับชีวิตที่สงบสุข และเต็มไปด้วยปัญญาอย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกย่างก้าวของการเดินตามทางธรรมครับ สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ